Nyob zoo แปลว่าสวัสดีครับ ผมเวทนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงปัญหาแทบจะเป็นปัญหาหลักๆของไรเดอร์ฟู้ดแพนด้าเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการรับพนักงานใหม่นะครับ ซึ่งบริษัทฟู้ดแพนด้าเนี่ยเขาจะรับพนักงานใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็จึงทำให้มีผลกระทบต่อไรเดอร์เก่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดนะครับว่าทำไมถึงกระทบต่อไรเดอร์คนเก่านะครับ การที่บริษัทนะครับรับจำนวนไรเดอร์เยอะๆนะครับ มันก็จะเป็นผลดีกับบริษัทนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นผลเสียให้กับไรเดอร์คนเก่าเนาะ เมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนาะ ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ไรเดอร์เนี่ยเขาก็จะหยุดกันเยอะนะครับ ก็หยุดกลับบ้านบ้าง แล้วก็หยุดพักผ่อนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ไรเดอร์ที่ยังวิ่งงานอยู่นะมีน้อยมากนะครับ ก็เลยทำให้ลูกค้าที่สั่งอาหารเนี่ยได้รับอาหารที่ช้านะครับ แล้วก็ลูกค้าบางส่วนนะครับไม่สามารถที่จะสั่งอาหารได้นะครับ เพราะเนื่องจากไม่มีไรเดอร์ที่จะไปส่งอาหารนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นผลเสียต่อตัวบริษัทเองนะครับ ก็คือก็เหมือนว่าลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารแล้วไม่ได้กิน หรือสั่งอาหารแล้วไม่ได้ หรือสั่งอาหารแล้วได้ช้ามาก รอเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยกว่าจะได้อาหารอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะเป็นผลเสียต่อบริษัทเนาะ ไรเดอร์แต่ละคนเนี่ยนะครับรับออเดอร์หนึ่งคนเนี่ยรับตั้ง 4-5 ออเดอร์ ก็คือหมายความว่าไรเดอร์หนึ่งคนเนี่ยรับอาหารของลูกค้าตั้ง 4-5 คนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปส่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้ลูกค้าที่สั่งคนแรกๆเนี่ยมันจะรอนาน ก็อาจจะทำให้ลูกค้าบางคนเขาก็ยกเลิกอาหาร ไม่รับอาหาร โทรไปไม่รับสายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดลูกค้าเขา cancel อาหาร บริษัทก็จะต้องรับผิดชอบในส่วนของค่าอาหาร มันก็เลยเป็นผลเสียกับตัวบริษัทนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับทำให้เห็นว่าถ้าสมมุติว่าไรเดอร์มีจำนวนที่วิ่งเนี่ยน้อยเกินไปนะครับ ก็จะทำให้มีผลเสียกับตัวบริษัทนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าบริษัทเนี่ยรับไรเดอร์ที่มันเยอะเยอะมาก ก็จะเป็นผลเสียต่อตัวไรเดอร์นะครับ ซึ่งไรเดอร์ส่วนหนึ่งก็จะไม่มีงานทำ หรือถึงคนที่มีกะงานวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีออเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะต้องแบ่งๆเฉลี่ยๆกันไปใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นปัญหานะครับที่ไรเดอร์นะครับเขาก็ไปด่ากันในกลุ่มนะครับ ไปพูดคุยอะไรกันนะครับ ไปคอมเมนต์อะไรกันมันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สงสัยว่า เอ้า แล้วทำไมไม่มีวิธีแก้เหรอ หรือทำไมถึงปล่อยให้มีปัญหาอย่างนี้ ก็คือผมก็จะบอกว่ามันเป็นงานฟรีแลนซ์ เป็นงานที่แบบว่าเราไปสมัครงานแล้วเราจะไม่ทำก็ได้ เราจะทำวันเว้นวันก็ได้นะครับ บริษัทเขาจะไม่บังคับเราให้ต้องทำทุกวันทุกช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าบริษัทเนี่ยรับคนมาจำนวนน้อยนะครับ แล้วช่วงใดช่วงหนึ่งไรเดอร์เขาไม่ค่อยวิ่งกันอะไรเงี้ย ครับบริษัทก็จะขาดไรเดอร์เอามาวิ่งส่งอาหารให้ลูกค้าใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าบริษัทรับมาเยอะเกินไปนะครับก็ทำให้ไรเดอร์ที่อยากจะวิ่งงานอยากจะทำงานแต่ก็ไม่มีกะงานทำงานนะครับถึงมีกะงานเข้าไปทำงานก็มีออเดอร์ที่มันน้อยมากนะครับซึ่งถามว่าบางทีมันก็จะไม่คุ้มแล้วมันก็จะเสียเวลาในส่วนนี้ไปนะครับแล้วก็ อย่างของ Food Panda เองเนี่ยถ้าสมมุติว่าช่วงไหนนะครับที่ปริมาณออเดอร์มันมีเยอะนะครับก็คือหมายความว่าลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารกันเยอะนะครับ บริษัทนะเขาก็จะปล่อยกะทำงานเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ถ้าช่วงไหนที่ ปริมาณออเดอร์มันมีน้อยนะครับลูกค้าเขาไม่ค่อยสั่งกันนะครับบริษัทก็จะปล่อยกะทำงานมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับส่วนไรเดอร์ที่ไม่มีกะวิ่งนะครับแล้วรอให้คนอื่นเขาปล่อยกะมาเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีเป็นช่วงที่ออเดอร์มันน้อยอย่างเงี้ยแล้วมีไรเดอร์คนอื่นเขาปล่อยกะปุ๊บนะครับระบบก็จะลบกะนั้นทิ้งไปนะครับซึ่งทำให้คนที่อยากจะมีกะวิ่งเนี่ยมันก็จะไม่มีกะวิ่งใช่ไหมครับสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาสมัครวิ่ง Food Panda เนี่ย แล้วพอเข้าไปวิ่งได้วัน2วันแล้วรู้สึกว่าโอเคออเดอร์มันดีอะไรเงี้ยแล้วอยากจะออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาวิ่ง Food Panda แบบ เต็มที่อะไรเงี้ยนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งออกนะครับควรจะวิ่งสัก เดือนหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าไรเดอร์ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาวิ่งเนี่ยคือเหมือนว่าระบบเนี่ยมันก็จะให้ออเดอร์กับไรเดอร์ใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับส่วนคนเก่าเนี่ยออเดอร์ก็จะเงียบไปเลยอย่างผมเนี่ยวิ่งที่อุตรดิตถ์เนี่ยมีหลายคนนะครับก็บ่นๆกันนะครับเราก็จะรู้กันอยู่เนาะแล้วก็มีที่อื่นก็เหมือนกันนะครับก็เห็นบ่นกันใน Facebook นะครับในเพจอะไรต่างๆเนาะว่าถ้าช่วงไหนนะครับที่มีคนใหม่มาวิ่งกันเยอะๆนะครับออเดอร์ของคนเก่าๆเนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับอย่างเช่น ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมจะได้อยู่ประมาณ4ออเดอร์อย่างเงี้ยถ้ามีคนใหม่มาวิ่งแบบหลายๆคนอย่างเงี้ย ปริมาณออเดอร์ต่อชั่วโมงนะก็จะลดลงนะครับเหลือ2ออเดอร์ถึงแค่3ออเดอร์อย่างเงี้ยแต่ไรเดอร์ใหม่เนี่ยมีออเดอร์ที่แบบชั่วโมงหนึ่งได้ตั้งหลายออเดอร์หรืออาจจะได้ควบ2ควบ3นะครับแล้วก็คนเก่าก็จะได้แค่ออเดอร์เดียวอะไรเงี้ยไม่มีออเดอร์ควบคือบริษัทนะเขาไม่ได้บอกนะว่ามันมีการอย่างนี้นะครับแต่อันนี้คือเท่าที่เราวิ่งวิ่งกันแล้วเราก็สังเกตพูดคุยกันมานะครับเท่าที่เจอมาเนาะ คือเหมือนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีงานประจำทำอยู่แล้วแล้วคุณก็มาวิ่ง Food Panda 2-3 วันแล้วคุณรู้สึกว่าออเดอร์มันดี คุณวิ่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงคือแบบคุณได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยแล้วคุณตัดสินใจลาออกจาก งานประจำเนี่ย ผมจะบอกว่าถ้าสมมติมันหมดช่วงมันหมดโปรโมชั่นของคุณเมื่อไหร่คือเหมือนกับว่าคุณเข้ามาใหม่ปุ๊บมันจะมีโปรโมชั่นแบบว่าออเดอร์เนี่ยจะเข้าคุณดีๆจะเข้าคุณเยอะๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันคุณหมดโปรโมชั่นเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับออเดอร์ก็จะเท่ากับคนอื่นนะครับซึ่งทำให้จากที่แบบคุณเคย ได้ออเดอร์เยอะเนี่ยมันก็จะลดลงถ้าสมมติว่าคุณลาออกจากงานประจำมาเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจจะทำให้คุณนะตกงานก็ได้นะครับผมก็เลยอยากจะให้มาลองวิ่งสักเดือนหนึ่งก่อนนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อให้รู้ว่า โอเคงานอย่างนี้มันเหมาะกับเราแล้วก็ออเดอร์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะคือเราสามารถที่จะทำงาน Food Panda อย่างเดียวเนี่ยได้แล้วสำหรับคนที่ มีความคิดว่าจะลองไปวิ่งสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือสักเดือนนึงถ้าไม่ดีก็ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็กำลังจะบอกว่า คุณก็ทำได้นะครับทำได้แต่ว่าการที่คุณไปสมัคร Food Panda เนี่ยคุณจะต้องซื้อเสื้อนะครับซื้อเสื้อซื้ออุปกรณ์ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือไม่ได้ซื้อเนาะเมื่อก่อนนะคือเรานะจ่ายเหมือนว่ามัดจำเขาไว้นะครับพอเราออกเราก็คืนเสื้อคืนอุปกรณ์ให้บริษัทนะครับบริษัทเราก็คืนเงินมาใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้บริษัทเขาบังคับให้เราจะต้องซื้ออุปกรณ์เองนะครับถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณจะมาวิ่งสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าสมมติคุณออกปุ๊บเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าที่คุณซื้อไว้แล้วนะคุณก็ไม่สามารถที่จะไปคืนบริษัทได้เนาะคุณจะต้องไปขายต่อมือสองในราคามือสองซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ขายกันเยอะแยะนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณจะขายมือสองมันก็ต้อง drop ราคาไปอีกนะครับอาจจะเป็นต้นทุนนะครับที่คุณอาจจะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ผมก็เลยอยากจะให้มีข้อคิดนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเราแค่มีความคิดว่าอยากจะมาลองวิ่งสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือสักเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีข้อคิดนิดนึงนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะเอาเงินไปทิ้งตรงส่วนนี้นะครับจริงๆมันก็มีรายละเอียดหลายอย่างนะครับอย่างเช่นคนที่อาจจะไม่มีรองเท้าผ้าใบที่มันดูเรียบร้อยอะไรเงี้ยคุณก็ต้องซื้อรองเท้าผ้าใบที่ดูเรียบร้อยนะครับมาใส่ คุณอาจจะมีกางเกงยีนหรือที่แบบว่ามันไม่ได้สุภาพอะไรเงี้ยคือคุณจะต้องซื้อกางเกงยีนหรือกางเกงสแลกนะครับที่มันดูสุภาพอะไรเงี้ยคือการแต่งตัวคุณก็ต้องแต่งตัวแบบสุภาพอะไรเงี้ยคือมันก็จะเสีย เงินในส่วนนี้ไปนะครับก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่แค่อยากจะมาลองงานเฉยๆนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการทำงาน Food Panda เนี่ย มันต่างจากการทำงานประจำยังไงนะครับงาน Food Panda เห็นบอกว่าเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับเป็นงานพาร์ทไทม์แต่ก็วิ่งทุกวันมันก็เป็นงานประจำเนี่ยมันจะต่างจากงานประจำที่เราต้องทำประจำยังไงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือ Food Panda เนี่ยมันเป็นงานฟรีแลนซ์ใช่ไหมครับก็คือถ้าเกิดวันนี้คุณอยากทำคุณก็ทำได้วันพรุ่งนี้คุณขี้เกียจคุณก็ไม่ต้องทำหัวหน้างานไม่ด่าคุณนะครับไม่มีใครมาด่าคุณว่าเอ้ยทำไมคุณ ขี้เกียจทำงานจังเลยอาทิตย์หนึ่งคุณทำแค่วัน2วันอย่างเงี้ยคือไม่มีคนด่านะครับคุณทำผิดกฎระเบียบอะไรเงี้ยไม่มีคนมาด่านะครับทางออฟฟิศเขาไม่ได้มีการมาด่ามาว่าคุณเลยนะครับแต่เขาก็จะพักงานแค่นั้นเองใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณทำงานประจำเนี่ยแล้วคุณเกิดลาบ่อยๆบางทีคุณลาเป็นเดือนเลยถ้าเกิดคุณทำงานประจำเนี่ยเขาก็จะ ไล่คุณออกเลยนะครับ หรือคุณแค่ลาบ่อยๆอ่ะแค่ลาบ่อยๆทีๆเนี่ยหัวหน้างานหรืออะไรหรือเจ้าของร้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาด่าคุณอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้คืองานประจำใช่ไหมถ้าเป็นงานอย่างของ Food Panda เนี่ยคุณจะลาจะหยุดวันไหนก็ได้ หรือวันนี้คุณทำงานไปแล้วครึ่งวันแต่พออีกครึ่งวันมันร้อนอากาศร้อนนะครับฝนตกอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่อยากทำแล้วคุณก็สามารถที่จะหยุดได้เลยนะครับหยุดได้เลย ก็ไม่มีใครมาด่านะครับไม่มีใครมาด่าว่าเอ้ยทำไมขี้เกียจทำงานเอ้ยทำไมไม่ทำงานนะทำไมทำงานแค่ครึ่งเดียวเนี่ยคือ Food Panda เนี่ยไม่มีใครด่าเลยนะครับ คือมันก็ค่อนข้างที่จะอิสระในส่วนนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยที่ผมพูดไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเนาะก็ผมก็อยากจะเล่าให้หลายๆคนนะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับได้รับรู้ได้ฟังเฉยๆนะครับ ใครที่สงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์อันนี้แหละครับ หรืออยากจะบอกอะไรกับผมอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าอย่าด่ากันเลยเนาะ <laughs> อย่าด่ากันเลยนะครับ คนที่คอมเมนต์ด่าผมเนี่ยแรงๆเนี่ยผมก็ขออนุญาตบล็อกนะครับบล็อกไว้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะครับเวท channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมซินซิดรอแปลว่าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ